ตอนเช้าจ้า
ทุกโอเคเออ
จ้า
เออ
กินข้าวยัง
เออโอ้
กินข้าวยัง
เออ
กินแล้วอะ
เออ
เมื่อคืนดูหนังเขาเปล่า
เออ ไม่ดู
ไม่ดูมันไม่ดูอ่ะ
เออ
เขาไม่ให้ดูเลย
ทำไมไม่ดู
เออคือ
เราดูรู้เรื่องไหมถ้าให้ดูหนังรู้เรื่องไหม
ทุกไปเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อไม่รู้เหรอ
จะมาดูให้ได้เลยเมื่อคืนอ่ะ
โอ้ทุก
เออ
ตั้งใจมาดูหนังวันนี้เขาจะมาไปโกรธที่ไหน
บอกให้นอนก็นอน ดีมากเลยที่ไม่ค่อยดื้อเท่าไหร่ยังอยู่กับที่ไม่ค่อยไปไหนใช่ไหมป้าให้นั่งอยู่ที่ก็อยู่กับที่เนาะก็ยังโอเค
ใช่ทุกคือ
แล้วเขาโมโหไม่ให้เขามาดูหนังอ่ะ
อย่าดื้อนะ เออ
เขาไม่ดื้อนะถ้าเขาถึงเวลานอนก็นอนเลยนะแต่เมื่อคืนเขาตั้งใจมาจะดูหนังเขาโกรธใหญ่เลยอ่ะ
เออ นั่งถึงเวลาให้นอนก็นอนไม่ดื้อยังโอเคอยู่แต่คือยังไม่รู้เรื่องอะไรมากเท่าไหร่นะแต่คือว่า
เออ ธรรมดาเขาจะหลับก่อนเพื่อนด้วย
เขาฟังเรารู้แต่เขาพูดยังไม่ค่อยเป็นภาษาเท่าไหร่แต่ว่าจะดื้อไหมไม่ค่อยดื้อเนาะป้าเนาะ
เขาไม่ดื้อ กลางคืนมาเขาไม่ค่อยดื้อคนนี้ชอบหลับ ก็วันแรกคิดว่าจะเดินไม่เดินเห็นป่ะล่ะหลับเฉยๆเลย
โอเคสั่งให้นั่งอยู่งี้ก็นั่งอยู่อย่างงี้ไม่ให้ไปไหนไม่ให้เดินเพ่นพ่าน
เมื่อคืนเขาตั้งใจจะออกไปดูหนังไม่ให้เขามาเขาโกรธใหญ่
เขาจะมาใหม่ๆไม่อยู่ที่เลยนะป้าเนาะเดินยังเดินออกข้างนอกอย่างเดียวเลยเนี่ยเออใช่ใช่เออไอ้น้อยน้อยน้อยไปไหนน้อยอ่ะ
โอ้ใช่
เขาก็บอกว่าที่แรกว่าเขาจะไปดู
น้อยไปไหนน้อยอ่ะ
โอ้
หนังนั่นแหละ
นะ น้อยน้อยไปไหนน้อยไม่ชอบ
ดูไปดูโอเค
น้องชอบแหย่ใช่ไหมเออเหรอเออเดี๋ยวจัดการให้
โอ้ใช่ใช่
ให้น้อยทำอะไรบอกนะเออเดี๋ยวย่าจัดการให้ น้อยมันดื้อจริงๆที่แหย่นู่นแหย่นี่เขาไปไหนได้น้อย
ไปซักผ้าหรือไปไหนไม่รู้เห็นเดินปั๊บ
เขาทำอะไรให้เราอยู่ภาระให้เราเพราะเรายังทำตัวเองไม่ได้ช่วยตัวเองได้ก็
ใช่ ใช่
จะให้เขาหัดซักผ้าเองทำเองทีนี้ตอนนี้ทำให้เขาก่อนเพราะเขายัง ไม่รู้อะไรเท่าไหร่ ตอนนี้เราดีขึ้นไหมหรือว่าดื้อ
ทุกทุก
ดื้อไหมดื้อไหม
ทุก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 เออทุก
พูดถูกพูดถูกพูดถูก
โอ้โอ้ใช่ทุกทุก
พอรู้บางคำแล้วมั้งนะ ก็จะตายจะว่าเอาไงอ่ะจะเป็นรองบาหลีหรือว่าบาหลีรองเขาก็ไม่รู้นะของเราเนี่ยที่นี่มีหลายภาษาเราต้องศึกษาอีกเยอะ ภาษาแต่ละคน ภาษามนุษย์ภาษาต่างด้าวภาษาโอ้แต่ละพัดอะไรที่เนี่ยนะ เก่งก็ปะแป้งหน้าขาวเชีย
เออเออเออ
ถึงเวลาแล้วเขาก็นี่นะแม่นะป้านะไม่ดื้อไม่อะไรเก่งมากเลยเออเป็นไง
ต้องดูเลยว่าเขาอยู่จังหวัดไหนติดกับเขตอะไร แต่ถ้านะ
อันนี้ก็บอกมาจากสิงคโปร์
แต่ยังพูดอันนี้
นั่งเครื่องบินมา
นะ
<laughs>
ถ้า
เขาบอกเขามาจากสิงคโปร์เขานั่งเครื่องบินมา
เหรอมาจากสิงคโปร์เหรอ
ตอนมา
ไม่ถูก
อ๋อ
ใหม่ๆถาม
เออไปเจอ
อู้ดีแต่
เหรอ
โอ้พูดภาษา
ว่า
ทุกทุก
เดี๋ยว
จีน
ทุก
เนาะ
สวัสดีค่ะคนสวยคุณเป็นอะไรมาคะ เป็นอะไรมาคะ
เป็นไรมา
เป็นอะไรมาบอกสิ มีพี่เลี้ยงเราคือน้อยเนี่ยเขาดูเราเนี่ยเราเป็นอะไรมา
เป็นไรมา เป็นไรมา
งอนเหรอ ถือไว้ถือนะถือนะ
เห็นไหมเห็นไหม
อย่าน้อยอย่าน้อย
เดี๋ยวถ้าครบ 8แล้ว
อย่าคน
อย่า
ส่งซิกให้แม่ย่า
นั้นอยู่ คนนั้นอุ้ม
เทแล้วเอาขวดมาเอาแก้วหนึ่ง
นี่เป็น
โอเคโอเค
นะ
มันไม่ได้เรื่องไงใช่ไหมเธอต้องคุยกับฉันเนี่ยถึงรู้เรื่อง
เออ ทุก
บ้าบ้าบ้าเขา
ใช่ใช่
ใช่
ว่าหนูบ้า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 
โอ้ใช่
ถ้าคุยกับฉันเนี่ยถึงจะรู้เรื่อง
แล้วกัน
มันคุยกับมันไม่รู้เรื่องหรอกน้อยอ่ะ
มา มาเลย
มันงี่เง่าใช่ไหม
มามา
จัดการมันเอง
มา
มีเธอมีอะไรแล้วเธอบอกฉันนะ
มาไป
เช็ค
มีอะไรบอกฉัน
ให้หน่อยดิ
มา
เดี๋ยววันเนี้ยเดี๋ยวเนี้ย
ไปเรื่อย โอเค
ฉันจะไปเลี้ยงฉันจะเลี้ยงหนังเธอหนึ่งเรื่อง
โอเค โอ้
รู้ป่ะ
โอ้ใช่โอ้ใช่
หนังเนี่ยหนังจอหนังอย่างเงี้ยโอเคป่ะ
ไอ้ดู โอ้
ชอบหนังเรื่องอะไรแนวอะไร
อะไร อะไรมันเยอะใช่ใช่ใช่
หนังอะไรหนังผีเหรอ
เออ
ชอบไหม
ใช่เออเออ
ชอบ ถูกใจเลย
เออ
ฉันก็ชอบดูหนังผี
ดีว่าดีว่า
ชอบไหมชอบไหม
ไม่เอาไม่เอาเลยไม่เอา
ชอบไหม บีก็จะโบ โอ้ยเอาป่ะ
เอาห้าไม่ให้เลย
ชอบไหม
ไม่เจอไม่เจอไหมเลยไม่เจอ
เจอเดี๋ยวจะพาไปเจอ
ใช่เออใช่
พาไปดู
โอ้ยเลย
ไอ้น้อย
อะไร
ดีไหมมันดีเนี่ยมันดีไหม
ไม่ให้ไม่ให้ไม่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 
มันไม่ได้เรื่อง มันไม่ได้เรื่องโอ้โหได้จัดการให้เธอมีอะไรเธอบอกฉันนี่
เออ เออ เออโอเคโอเคมาเลย
เดี๋ยวฉันจัดการให้เอง
มามาจะบ้ามาเนอะ
มันไม่ได้เรื่องใช่ไหม
โอ้
แล้วมันพากินข้าวป่ะ
โอ้
เขาบอกว่า
เดียวเดียว
กินข้าวไหมกินข้าวป่ะ
เปลี่ยนใหม่
เดียวเดียว
กิน
กินนิดเดียว
เดียวเดียว
เดี๋ยว4 โมงนะ
โอ้ใช่เออ
อ๋อไม่ให้กินนิดเดียว
โอเคเออ
น้อยแต่มาแกให้กินข้าวนิดเดียว
โอ้เดี๋ยวขอโทษ
ฮะ
ขอโทษนะ
งั้นให้กินข้าวเยอะๆนี่เรารู้ตัวเองว่าเราสวย
มีงอออกสักหน่อยก็ดีเนาะ
ดูได้ใช่เออใช่
รู้ไหมเนี่ยความสวยอะรู้นะรู้ยัง
ใช่ใช่
เออใช่เออเออ
ตัวเองสวยรู้นะ
เออเออ
เห็นไหมคนสวยต้องอย่างนี้ต้องเยี่ยม
ตอน นั้นตัวจริงเลยใช่
เออ
ใช่
อะ
เขาบอกว่าไปเดินป่าช้าไปเดินทำไมอ่ะ
เออใช่
ไปไหมไปป่าช้าเดินทำไม
ใช่ไปแล้วไปแล้ว
ไปทำไมป่าช้า
ได้ข่าวว่าไปเดินป่าช้าเดินไปเดินทำอะไรเราอะ
ใคร ไปทุกจ้างด้วยเลย
จะไปหาผีเหรอ
ไปเลยใช่
เดี๋ยวคืนนี้พาไป
เยกลางกว่าก็
แล้วมีมนุษย์ไอ้นี่ไอ้ไฟฉายกากบเดี๋ยวพาไปนะ
เอาตัวกว่าเดี๋ยวเออ
ชอบป่ะ
ตัวเดี๋ยว
ชอบเจอผีป่ะ
ที่ว่าเธอเธอเธอ
ชอบนะ
อธิบายในเรื่องอะไร
ชอบเลยมั้ยจะบอกแล้วเธอต้องชอบเธอต้องเหมือนฉัน
ใช่เออ เออ เออ เออใช่เออใช่เออ
เธอต้องเก่งนะเธอต้องกล้าอย่าไปกลัวใคร
เออ ว่างว่างเออ
เห็นไหม เดี๋ยวหายเขาอะหายฉันน่ะไม่หายหรอก
เออเออ เออ
ฉันก็ต้องอยู่ต่อ
เออ
ใช่ไหม
เออ
แต่ละคน
หมอปลาไม่ไล่อยู่แล้ว
ฟังเจอเลยขอเจอเออ
ใครว่าอะไรใครว่าอะไร
ใจวันจะคอย
ไม่เหมือนโรง
ถ้าใครเขาว่าอะไรเธอบอกฉันนะ
ใคร ใคร
พยาบาลรัฐไล่
ใครเขาพูดว่าเธอบอกฉันเนี่ยฉันจัดการให้
ไม่รู้จักไม่รู้จักไม่
น้อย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 
อ๋อไม่มีนะเอาไม่มีเอาไม่มีบอกถ้ามีแล้วบอกนะ
ว่า ไม่จังเออไม่เออเออ
เดี๋ยวเคลียร์ให้
เดี๋ยวน้อยโดนนมจะเอาละเดี๋ยวต้องนั่นใหม่
เออ ไม่ใจ
ขอไปฉี่หน่อย
ถ้าโดนตัวเดี๋ยวเอาเนี่ย เออเออเออ
น่า อย่างเงี้ยเดี๋ยวฉันจัดการให้ไหน เฮ้ยเฮ้ย
เออ
ทำก็ได้ยังไงเฮ้ย
เออ เออ
บอกฉันฉันจัดการให้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ เอาน้อยจับเลย เฮ้ย
นั่นมีอารมณ์
ยิ้มนั่นน่ะ
เอ๊ะมีทำหน้าทำตา
รู้เลยนะน่ะไม่ได้
ว่า
ด้วยนะ
ออกเสียง
มา
ไม่ได้ออกเสียง
โดนขึ้นมา
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เออ
รู้เลยอ่านปากออกเลยเขาบอก
อ๋อ ว่าน้อยเหรอ
ถูกไอ้เอาใครจำเรื่องมองว่าจะถูกไหมแต่
ดูหน้านะ
ตัวความ
อ๋อเหรอ
เออเออ
ตัวเจอ
บอกฉันเดี๋ยวฉันจัดการให้
โอ้ โอ้ใช่
ใช่มีอะไรบอกฉันเลย
เออใช่เออเจะไม่ได้
เออช่วยเลยช่วยกัน
น้อยเอา
ใคร
น้อยเอา
ไม่รู้จัก
ไม่มีไหมไม่มีไหม
กินนม
ไก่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 โอเคเออ
จับนมเนี่ยเออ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  เออ
แน่แน่มีอาการ
คนคนคนจะไม่
เออชอบกวน
เออเออออกนะออกนะ
ไอ้น้อยจะทำไมเดี๋ยวจะจัดการให้นะ
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ยเฮ้ย
ไม่เดี๋ยวไม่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 
น้อยนี่มันบ้าเลย
เออจริงมัน
ไอ้ร้อนไม่ดีน้อยนิสัย
ก็จะ
เออ
ไม่ดี
ใช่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 
เออ
ใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่
บอกฉันจะจัดการให้
น้อยเอามือปิดเลยน้อยเอาน้อยล้วงนมให้ถึงนมดิเฮ้ยจุด
ท่าดูท่า นี่
ดีดีน้อยละ
กลับกลายเรามีตัวตลกอีกคนหนึ่งแล้วนะ
โอ้ย
งอน
เหนื่อยเว้ย
แมวงอนเก็บงอน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพ่อย่าบอกก่อน FC เพิ่งมาใหม่นะผู้ป่วยเพิ่งมาใหม่เพิ่งมาได้ 2 วัน
เออน้อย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 
ไป
นะ
น้อยแกล้งน้อยแกล้ง
คันข้องเดียวคันขวาขวาเดียวขวาควายกันนะ
ใคร ไอ้นี่เหรอ
ไป
มา
เดี๋ยว
เออ
มานั่งนี่นั่งนี่
มานั่งนี่นั่งนี่
ไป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 
จัด ไปจัดการให้
ไป
ป้าย่าจัดให้
นั่งลงนั่งลง
ไอ้น้อยมันได้เรื่อง
เอ
นิสัยมันไม่ดีเลย
อน้อยนี่ไงทะลึ่ง
มีอะไรบอก
ได้ประกัน
มันชอบไปจับนะชอบมาแย่นมเหรอ
ใช่ใช่ใช่
นิสัยไม่ดีอ่ะ
ถูนมอาบน้ำถูนม
นิสัยไม่ดี
เอา
ไหนดูดิ
น้อยเอา
อ่ะเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว มันเป็นยังไงวะเนี่ย
เออ
โรคจิตหรือไง
เดี๋ยว
เดี๋ยวไปได้ตักเขา
นิสัยไม่ดีไง มันไม่ได้เรื่องอ่ะ
น้อยนี่มันยังไงวะ
มันนิสัยยังไง
เดี๋ยวล้างรถเดี๋ยวล้างรถเสร็จพากลับบ้านขึ้นรถ
เดี๋ยววันนี้ไม่ให้ดูหนังหรอกเดี๋ยวให้เธอไปดูหนัง
โอเค ใช่ใช่
หนังกลางแปลง
โอเค
ใช่ใช่
วันนี้เรามีหนังดูวันนี้คืนนี้
ใช่ใช่ วางขวาดู
ดูหนังดีกว่า สนุกเดี๋ยวลองพาเขาไปดูซิว่าเขาอ่ะ
ใช่ใช่เลยว่า
จะมีปฏิกิริยาไง
ใช่
พาเขาไปนั่งดูก่อนว่าเขาจะนั่งดูแล้วเขารู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยถ้าสนุกเขาปล่อยเขาดูถ้าเราดูคุยกันเขายังดูอะไรไม่รู้เรื่องเขาก็กลับเอามานอนเหมือนเดิม
จะทุก
เมื่อวานค่ะสวดมนต์ส
โอเคสวดมนต์ได้นะคะเห็นอย่างเงี้ย FC สวดมนต์ได้เก่งไงเยี่ยมเธอ
วดอย่างนี้แหละ
โอเค
ฉันยกนิ้วให้เธอไงเธอเก่งไงเนี่ยเก่งมากเลยเยี่ยมเลย
โอเค ดีดี
เนาะแต่น้อยจับนมเรื่อยเลยน้อยจับนมดิ น้อยน้อยจับนมเร็ว
พอแล้วเดี๋ยวแกก่อน
เอาสิเอาสิจับให้โดนนมอ่ะ
จับ
ใช่มันชอบอะไร เอา มีอาการมีอาการ แต่ยัง
สวยนะเขาสวย
ไปนั่งตักไม่ได้เนี่ย
ไปสองเหรอ
ไปนั่งตักก็ยายอ้วนที่นั้น
ทำไม
ลองนั่งตัก
เมื่อกี้เขาเดินมานั่งตักโอ้ยเขาสะบัดใหญ่เลยสะบัด
เดี๋ยวเคยเรียก
งอนงอนงอน
เดี๋ยว
นั่งตัก
กอดเนี่ยน้อยกอด
ใจมาเลยกลัวเลย
กูลูกก่อน
กลัวเลย
เนี่ยมานั่งตักไม่ต้องไม่ต้องงอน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 
ทำไม ทำไมเขาทำอะไรคุณนั่งตักเธอเหรอเขานั่งตักเธอเหรอ
ยังไงทุกตัวได้ เออ
ถ้ามาแกล้งคนสวยฉันเรื่อยเลยเขายิ่งอารมณ์ดีๆ
งอนงอนงอน
เดี๋ยวเนี่ยเราให้ไปดูหนังดูอะไรมาเนี่ยหมายจะพึ่งได้ไหมเนี่ย
เปิดเพลงแล้ว
ไอ้น้องอย่าพึ่งน้อง
นู่น
มาขอที่แป๊บนึงน้องเอ้ย
แม่เราไปแล้วเฮ้ย แม่เราไปแล้วนู่นนะไปจองที่ก่อนกัน
ไปจองที่แล้วหนังกลางแปลง
ดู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 
นะวันนี้ FC เราจะมีหนังกลางแปลงนะวันนี้เท่าไหร่ละ6กลางแปลงวันนี้
เขาไปแล้วนนแม่ไปแล้วคนแรกเลย
นี่หนังดูนี่จอภาพเอาให้เขาดูดิ จอภาพ นี่ จะมีหนังกลางแปลงนี่เห็นไหม ใจหาแล้วมือตึบเลยคนนี้ มือตึบเลย หนังกลางแปลงเรา หนังกลางแปลงเรา
คุยเก่งนะเนี่ยถ้าพูดอ่ะ
อะไร ไม่ได้นะเคมานะ
ใช่
มา
เฮ้ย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  เฮ้ยเนี่ยอืม
เออ
อืม
วิ่งตามเร็ววิ่งตามวิ่งตามเร็ว
อะไรมันทำอะไรมันทำอะไร มันทำอะไรเธอ
วิ่งตาม
มันทำอะไรเธอดูนะมีเรื่องอะไรสนุกสนุกนะ
นี่ทำแบบนี้ค่ะยาย่า
น้อยมาน้อย
แบบนี้
มองน้อยใหญ่เลยน้อยมา
มันงี่เง่ามันงี่เง่า
เดี๋ยวน้อยมาจับนมอีก
เสียงไหมเสียงเนี่ย
เออมันชอบจับนมมาดิ
โอ้โหมันจะนี่ประเด็นเนี่ย อีกกันพอ พอแล้ว พอ